ครับสวัสดีครับเพื่อนๆที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพิทักษ์นิตยสารได้นำพระเครื่อง อ่าคือเหรียญ อ่าเป็นเหรียญพระพรหมนะครับเหรียญพระพรหมเหยียบเศียรอ่า อ่าทรง อ่าพระราหูนะครับ เหรียญนี้เป็น ลายน้ำลายหยดน้ำที่สวยงามมากครับ และด้านหลังเป็นจตุคามนะครับ ครับขอบข้าง ผมทำคลิปวิดีโอสั้นๆให้ดูนะครับ เพราะเวลาออกมันก็ใช้เวลานานมากนะครับ ถ้าอยากศึกษาก็เชิญดูนะครับใน Google ในโลกโซเชียลอินเทอร์เน็ตนะครับ ครับกล้องเบลอร์แล้วโทรศัพท์ ครับก็ประมาณนี้นะครับ ครับด้านหลังก็จะเป็น จตุคามนะครับ องค์พระจตุคาม รามเทพนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ใหม่อยู่ครับ เป็นเหรียญที่สวยงามครับ ปีไม่ได้ใหม่นะครับปีปีเก่าอยู่ตั้งแต่แต่ว่าการเก็บรักษาดีครับ ครับท้ายที่สุดนี้ก็ ขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมและ ติดตามพิทักษ์นิตยสารนะครับถ้าหากสนใจก็โทรตามเบอร์หมายเลขโทรศัพท์นะครับหรือ อ ทางเฟซ ไลน์ ไอ ดี ของพิทักษ์นิตยสารนะครับครับ ขอกล่าว <coughs> ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ